เหมือนใกล้จะมาเหมือนใกล้จะได้สัมผัสกันแล้วสำหรับ Artifact หอแก้วเจ็ดสมบัติของน้องหลงหลง เอส พี นะครับ ได้ข่าวมาว่ากิจกรรมใกล้จะเข้าแล้วเซิร์ฟเวอร์ไทย ได้ข่าวมาแว่วๆอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้ เรามาพูดคุยเกี่ยวกับ Artifact นี้กันสักหน่อยกันดีกว่า ไปกันครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันกับตัว Artifact ทางด้านของหอแก้วเจ็ดสมบัตินะครับ อันนี้เนี่ยอาจารย์เหมือนว่าทาง จี เอ็ม View เขาบอกว่าจะมีของเทพเข้าอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้ครับ เพราะว่าในตู้นี้เนี่ยมันจะมีแขนฟิวชั่นของน้องแมวมาด้วยนะครับ ซึ่งน้องแมวใครได้เล่นแล้วถูกอกถูกใจเนี่ยอาจารย์บอกเลยนะว่า ถ้ามีฟิวชั่นเนี่ยมันกว่าเดิมครับ ถ้ามีฟิวชั่นเนี่ยมันกว่าเดิมแน่นอนนะครับ มันจะมีชิ้นฟิวชั่นที่เสริมให้น้องแมวเนี่ยแบบตีแบบมันๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นชิ้นใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองดูตู้ในกิจกรรมกัน อันนี้ขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับ ด้วย patch ปัจจุบันนี้เนี่ย artifact ยังต้องใส่อยู่เห็นไหม ยังต้องกดใส่อยู่นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ลองให้ดูนะครับ ในตั้งค่าตัวละครนะครับเนี่ย ปัจจุบันนี้เนี่ย artifact หลงหลงยังต้องใส่อยู่เห็นไหมยังกดใส่ได้นะครับ แต่ว่าใน patch ปัจจุบันของตัวเซิร์ฟเวอร์จีนที่เป็น patch ล่าสุดเนี่ย artifact ของหอแก้วเนี่ยมันไม่ต้องใส่แล้ว คือทำงานได้ทันทีเพียงแค่อยู่ในกระเป๋านะครับ ดังนั้นเนี่ยทำไว้ตอนนี้อนาคตได้ใช้ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ใส่อยู่ก็จริงเนี่ย แต่โดยส่วนตัวของน้องหลงหลงแล้วเนี่ย buff ที่เป็นสัญลักษณ์บนหัว มันจะเพิ่มทวีคูณความดีขึ้น หรือว่า stack ที่มัน buff ให้ของแต่ละสาย เช่นเซียนต้าหลิวได้เลือด หก ปีกได้ เอ ที เค ครับ มันจะทำให้เราเนี่ยได้ buff เพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถึงแม้จะไม่ได้สวมใส่อยู่ ความสามารถของหลงหลงเนี่ยที่มันเป็นรูปหลงหลงอะทำงานแม้ว่าอยู่ในกระเป๋าครับ แต่ว่าเหมือนว่า ห้า อันด้านบนจะไม่ทำงานให้เราเฉยๆนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยสิ่งประดิษฐ์นี้เนี่ยเขาบอกว่าจะแสดงผลนะครับเอฟเฟกต์ของสิ่งประดิษฐ์เพิ่มเติมเพิ่มขึ้นให้กับเราด้วยนะครับ โดยที่ประสิทธิภาพการแสดงสิ่งประดิษฐ์หรือว่า artifact ชิ้นนี้เนี่ยแสดงโดยที่ไม่ต้องเข้าสู่สนามรบนะครับ คือถ้าเอาความเข้าใจอาจารย์นะจะไม่รู้ว่าไทยจะแปลแบบไหนนะครับ แต่คือเซิร์ฟเวอร์จีนตอนนี้ที่มัน patch ล่าสุดมันมันมันชัวร์แน่นอนว่าทำงานให้แน่ คือเนี้ยที่เป็นรูปหลงๆครับมันทำงานให้แน่นอน ถ้าเราลงหลงหลงในทีม ความสามารถที่เป็นอันเนี้ยทำงานให้กับเราได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าในส่วนความสามารถที่เป็นด้านบนอันนี้ เราจะเจอปัญหาแน่นอนครับ เพราะว่าเราใช้เราใช้ดาบทูตสวรรค์ไปก่อนยาวๆเลย เนื่องจากอันนี้เนี่ยห้ามป่อลง เอ้ยไม่ใช่ห้ามป่อลง ห้ามหกปีกลงนะครับ ห้ามปีกปีตรงลง แม่เจ้าสองตัวแห่ง meta ห้ามลงนะครับ มันเลยกลายเป็นเรื่องถกเถียงมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆทุกคนซื้อเก็บเอาไว้ได้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ ซื้อเก็บเอาไว้ แล้วก็ในตู้เนี่ย จะสุ่มหรือไม่สุ่มก็สุดแล้วแต่แต่ละคนนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในตัวกิจกรรมนะครับปิดเสียงก่อนโอเค ในกิจกรรมตู้ของตัว Artifact นะครับนะ ตัว Artifact นี้นะครับมันก็จะเป็นตีสูมันเหมือนคล้ายๆตีศูนย์ครับราคามันก็ เหมือนกับตัวดาบทูตสวรรค์เลยนะครับ นี่ครับมันจะมีให้ซื้อในราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เพชรแล้วก็จะมีตั๋วที่เป็นตั๋วราคาหกหกหกเซิร์ฟไทยเหมือนจะเป็นห้าร้อยป่ะเหมือนจะเป็นห้าห้าห้ามั้งถ้าจำจำไม่ผิดนะครับหรือไม่ก็ราคาหกหกหกแต่ว่าเพิ่มตั๋วให้เพิ่มตั๋วสุ่มให้เรานะครับอันนี้เนี่ยราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เพชรเห็นไหมเราจะได้น้องมาทันทีครับแล้วก็พ่วงไปด้วยกิจกรรมตีบอสให้กับเรานะครับอันนี้เนี่ย artifact ในการหาเห็นไหมมันจะมีการหาของ artifact ข้างในครับก็จะเป็นส่วนองค์ประกอบที่เป็นทั้งหมดของตัว น้องนะครับรางวัลตู้ step เนี่ยก็จะมีตั๋วให้เรามีหินหอแก้วนะครับพอสุ่มแล้วเราก็ได้ใบสุ่มคืนนะครับแล้วก็ ที่เป็นส่วนประกอบนะครับส่วนประกอบหลักๆหนึ่งร้อยหกสิบได้อัพค่าความสัมพันธ์หลงหลง เอส พี ซึ่ง ถ้าพูดถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็จำเป็นมากเพราะว่ามันปลดล็อกเวลหกสิบของหลงหลงได้ที่เป็นค่าความสัมพันธ์ดังนั้นเนี่ยเปิดหนึ่งร้อยหกสิบเลยอะถ้าจะถ้าต้องเอานะแต่จารย์มีเพชรอยู่แล้วนะครับก็ไม่ค่อยได้กังวลอะไรก็ น่าจะต้องเจียดเจียดมาเปิดนะครับ แล้วก็อ่าของรางวัลในตู้นะครับก็จะมีของรางวัลในนี้จะเป็นแขนนะครับแขนฟิวชั่นของน้องแมวนะครับส่วนฝั่งซ้ายนะครับ ฟิวชั่นเนี่ยทำให้การโจมตีเดี่ยวโจมตีนอก turn แรงขึ้นนะครับบอกเลยว่าข่วนตอนนี้เนี่ยขนลุกไปแล้วยี่มิงชิ้นนี้เนี่ยบอกเลยว่าใน พี วี พี น่ากลัวพอๆกับหกปีกเลยนะ คือแทบเรียกว่าอยากแบงแมวพร้อมกับหกปีกเลยอะเออมันแบบมันน่ากลัวมากจริงครับแมวมันตีแรงมากๆเลยอะข่วนทะลุข่วนทะลวงเซียนต้าหลิวให้ถึกให้อะไรแค่ไหนอะโดนแมวข่วนเรื่อยๆมันก็แบบแสบผิวหนังได้เหมือนกันนะครับชิ้นนี้แบบอาจารย์บอกเลยว่ามันดีมากๆนะเพราะเขาเพราะเขา spoil มาบอกว่าเป็นกระดูกแขนฟิวชั่นแมวอะไรสักอย่างอะอาจารย์เลยคิดว่ากิจนี้แน่นอนเพราะว่ามันมาในกิจนี้นะครับก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรก็มาพูดกันก่อน กับคร่าวๆนะครับในนี้เนี่ยจะมีแขนมู่ไปให้แลกนะครับแล้วก็ของรางวัลอื่นๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะจริงๆนะครับของรางวัลอื่นเนี่ยไม่มีอะไรเลย สามารถมาแลกอ่าแขนตัวนี้นะครับเป็นแขนมู่ไปนะครับแขนชิ้นใหม่เนาะฝั่งที่ไม่มีนะครับใครที่ต้องการเล่นเอาไปคู่กับแมวก็สามารถแลกได้แต่ว่าก็ไม่ค่อยแนะนำอ่ะมัน ชิ้นนี้มันเป็นชิ้นฟิวชั่นครับ เห็นไหมชิ้นนี้มันเป็นชิ้นฟิวชั่นถ้าใครมีแขนดั้งเดิมอยู่แล้วเอาชิ้นฟิวชั่นไปอ่ะเล่นกับแมวน่าจะทำให้ไล่ไล่โจมตีได้โหดมากเลยอ่ะ เปิดแหวนแปดแบบไล่โจมตีตั้งแต่ต้น turn อ่ะเดี๋ยวข่วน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 จำว่ามันก็น่ากลัวใช้ได้นะครับทำไปเล่น อืมมันก็น่ากลัวใช้ได้เนี่ยนะเอาจริงๆนะครับ แล้วก็อ่าราคามันก็สูงไหมก็ไม่ได้ ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ โอ้แต่ว่าเราต้องเปิดเยอะนะเพื่อเอาเหรียญนะครับ อันนี้จางก็ลองเปิดสุ่มดูนะครับการันตี การันตีเหมือนจะประมาณสี่ร้อยมั้งเดี๋ยวอาจารย์ได้ดูการันตีให้ปะ อาจารย์ชอบ ชอบแบบช่วงสมัยก่อนจะลืมเปิดดูการันตีตลอดเลยนะช่วงแบบสมัยก่อนอะแต่ว่าหลังๆมาจะเปิดดูตลอด คือช่วงก่อนนั้นนะอาจารย์ไม่ค่อยได้เปิดดูว่า มันการันตีเท่าไหร่อะไรยังไงครับอืม เหมือนจะไม่ได้ดูใช่ปะ โอเคจารก็สุ่มของจารไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็น step สุ่ม อย่างน้อยสุ่ม สี่สิบ ใบได้ตั๋ว ตั๋วสุ่มตัวละคร สิบ ใบก็ยังดีอะ สุ่มๆไปเถอะ โอ้ได้ เก้าสิบห้า เหรียญ นี่จารสุ่มแค่ไม่กี่ครั้งได้ เก้าสิบห้า เหรียญจารว่าง่ายอยู่นะ เออ แขนฟิวชั่นมู่ป่ายแลกเก็บไว้เป็นคอลเลกชันก็ได้เนี่ย เออ จารไม่ได้เปิดดูการันตีให้ครับ อืม ก็ประมาณนี้สำหรับตัวหอแก้วนะครับ กับกิจกรรมที่จะเข้ามานะ เหมือนจารจะดูกิจกรรมหมดปะมันมีกิจกรรมอะไรบ้างอะเหมือนมีกิจกรรมหาตั๋วที่เป็นกิจกรรมเหมือนเซียงเซียงอันนึงมั้ง แต่เหมือนจารจะลืมเข้าให้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวกิจกรรมหอแก้ว จริงๆเนี่ยแนะนำจริงๆนะครับ เปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เพชรซื้อติดเอาไว้ครับ ซื้อติดกระเป๋าเอาไว้ก็ยังดี อย่างน้อยๆเนี่ยมันให้ความความสามารถ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย อย่างน้อยๆก็ยังดีกว่าที่ไม่มีอะไรเลยอะบอกได้ว่า artifact เนี่ยถ้ามันมี หก ชิ้นเนี่ยแล้วก็เหมือนเดิมครับ ชิ้นฝั่งเนี่ยหมื่นแต้มเหมือนเดิม แม่งเอ้ยปวดใจว่ะ นี่เซิร์ฟไต้หวันจานก็ไม่มีนะไอ้หมื่นตัวหมื่นแต้มเนี่ยแม่งโคตรปวดใจเลย อันนี้จานสุ่มเล่นไปเล็กๆน้อยๆได้มาสามชิ้น เล่นอาวุธลับก็ไม่ได้เล่น อืม ประมาณนี้สำหรับตัวหอแก้วนะครับ ก็แนะนำจริงๆนะ แนะนำจริงๆว่าเปิดเอาไว้นะครับ ได้ใช้ในอนาคตอย่างแน่นอน ในปัจจุบันก็ได้ใช้ด้วยซ้ำแต่ว่ามันอาจจะทำงานไม่ได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ยังอยู่เซิร์ฟนอกที่มัน อ่า มันเงื่อนไขมัน มันดีกว่านี้ แล้วมันก็ตอบโจทย์การเล่น Artifact มากกว่านี้นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวไว้จารจะไล่ทำกิจกรรมที่เป็น patch ใหม่ของตัว Artifact Up Level Up ความสามารถให้ยังไม่ทำลงให้นะครับ เดี๋ยวไล่